โอ้ย สิบ่แสบท้องบ่น้อบัดนี้ ฮะ แสบท้องมาเป็นตาตายจั่งใดพี่น้องข้อย อืม จะแซ่บบ่จ้ะ มันนี่ อืม แซ่บค่ะ พี่น้องมาเด้อ แซ่บแฮง <coughs> ไข่นี่ก็สิเอาปอกไว้แต่กินแก้เผ็ดเด้พี่น้อง แต่กินก่อนเดี๋ยวมันแสบท้องมันสิบ่มีแนวแก้ วันศุกร์มื้อฮื้อนี่ก็เป็นวัน ชาติสวีเดน ข้อยก็บ่ได้หยุดเด้พี่น้องข้อยเฮ็ดงาน ได้สองแลงจ้ะ วันน่ะ หลานชายสามีข้อย ฉลอง เรียนตำรวจจบ ก็บ่ได้ไปเออ แล้วก็สิว่า ข้อยอัน อันนี้ยากนำเงินคักบ่อัน พี่อน้องก็สิว่า ข้อยบอกให้แฟนข้อยไปสามีข้อยไป จักแฟนจักสามีก็คือกันล่ะเนาะพี่น้อง คือบ่บ่คือก็ขออภัยด้วยจ้ะ อัน ไปนำลูกเจ้าเถอะแม่ไปอันอันนี้ให้หลานหลานสิดีดีใจกว่า อืม เธอบ่ไปฉันก็บ่ไปดอกเพิ่นว่าเอ้อ ฮัก ฮะ แต่แท้ เสี่ยวเพิ่นสิมานะพี่น้อง อ่ะเผ็ด เสี่ยวฮักเพิ่นสิมา สิมาเฮ็ดอิหยังซอยเพิ่นนี่ล่ะ ผิดกันดีดีกับเสี่ยว มีกันเถียงค่ะ โอ้ก็ดีกัน ฝรั่งพี่บ้าเหรอวะ โอ้ย แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปเก็บผักกูดเด้อพี่น้องเด้อจังเบิ่งข่อยเด้อจ้ะ ฝากเขามาให้กำลังใจหน่อยเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ บ่ได้เฮ็ดคลิปลงคลิปสั้นก็ห่างๆจักมันเป็นจั่งใดมันเป็น อยากเฮ็ดอยู่แต่บ่ได้เฮ็ดจักว่าเป็นนำอิหยังพี่น้องไปคิดฮอดหมู่อยู่เลยสิเฮ็ดอยู่แต่สิบ่ได้เฮ็ดคุมื้อไว้ท้องเฮ็ดคลิปมันบ่แม่นแนวเลยเนาะพี่น้องเฮ็ดจ้ะเฮ็ดแซมพี่ยออารมณ์สิอยากเฮ็ดก็มาอืมอืมข้อยกินเองเด้อพี่น้องแล้วก็ได้ถ่ายเห็นน่ะไม่เผ็ดล่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่ได้ลวกบัดนี้กินดิบมันก็สิบ่ได้สารอาหารเต็มที่ปานใดอืมมันต้องย่างย่างกับลวกข้อยว่าย่างแซ่บกว่าหน่อไม้ฝรั่งมื้ออื่นสิย่างกับบาร์บีคิว